รายการคุยแซบโชว์วันนี้ได้พูดคุยกับนักแสดงสาวจิตอาสา ต่ายสายธาร หลังออกมาประกาศคบหาผู้สื่อข่าวช่องดัง ตั้มผดุง แถมตอนนี้ยังคลั่งรักแบบสุดๆย้อนเล่าจุดเริ่มต้นรักครั้งนี้ได้มาเพราะเพื่อนเป็นพ่อสื่อ คุณตั้มเป็นแฟนคลับของคุณต่ายจริงหรือเปล่า ตั้ม จริงครับตั้งแต่หนังเรื่องแรกๆที่ต่ายเล่นปลื้มที่เขาสวยมาก เคยเจอกันแล้วสมัยก่อนเคยเจอที่ไหนคะ ตั้ม เคยเจอที่รายการตอนนั้นเป็นบรรณาธิการเขาจำไม่ได้แต่เราจำได้ทุกอย่างเลย ทำไมตอนนั้นไม่จีบไปเลย ตั้ม คือตอนนั้นเราขี้อายจีบผู้หญิงไม่ค่อยเก่งตอนแรกที่เขามาออกรายการแล้ว ก็นั่งมองเขาอยู่แต่เขาค่อนข้างจะวิชาการหน่อยหนึ่งเพราะตอนนั้นเขาเพิ่งไปช่วยคดีแตงโมมาวันนั้น เราก็นั่งฟังนั่งยิ้มทีมงานมองมาเราก็นั่งยิ้ม ตอนเจอเขาครั้งแรกมีความคิดไหมว่าจะจีบเขา ตั้ม ไม่เคยเลยไม่ได้อยู่ในหัวสมองด้วยเพราะว่าเรามันคนธรรมดาและเขาเป็นดาราด้วยระดับนางเอก ตอนนั้นรู้ว่าชอบแต่ไม่กล้าคิด เจอดารามาก็เยอะทำไมต้องไป ต่ายสายธาร คนเดียว ตั้ม คือเราชื่นชอบเขามาตั้งแต่วัยเด็กแอบชอบเขามาตั้งแต่ตอนเป็นดาราแรกๆ แล้วได้มาคุยกันเพราะอะไรเห็นว่ามีพ่อสื่อ ตั้ม เพื่อนของผมเป็นพ่อสื่อให้วันนั้นไปดูคอนเสิร์ต เสกโลโซ พอดีเจอเพื่อนอยู่บนเวทีพอดีก็เลยโทรเรียกเพื่อนลงมาหน่อย จะให้ลงมาคุยกันเพื่อนก็บอกว่าตั้มโสดนี่ต่ายก็โสด ตอนนั้นคิดไหมว่าเป็นต่ายสายธาร คนที่เขาบอก ตั้ม คิดครับเพราะเขาถ่ายรูปด้วยกันบ่อยเขาก็ไม่รู้ว่าผมแอบชอบต่ายอยู่ถาม โดยไม่รู้เลยพอเขาพูดก็รู้สึกฮึกเหิมแบบมีพ่อสื่อแล้วเขาก็โทรไปหาต่ายเลยให้รับเฟซผมให้รับเพื่อนทันทีเลย เมื่อสามเดือนที่แล้วยังให้สัมภาษณ์ว่าอยู่คนเดียวได้ ต่าย อดีตที่พี่พูดให้ลืมไปให้หมด พอพี่กบบอกให้รับเฟซพี่ตั้มทำไมถึงรับเลยไม่ลีลาหน่อย พี่ต่าย ก็รับเลยคือกบอะเขาบอกว่านี่คือโค้งสุดท้ายของชีวิตแล้วนะแล้ว ก็บอกว่าอย่าเพิ่งคุยไปรับแอดเขาก่อนคนนี้นะแล้ว ก็ส่งโปรไฟล์มาให้ดูและใช้แชทเฟซคุยกันก่อนตอนที่เห็นก็ได้นะ ตอนที่เห็นมีไปให้เพื่อนหรือคนรู้จักช่วยดูโปรไฟล์ไหม ต่าย ตอนนั้นต่ายอยู่คนเดียวแล้ว ก็เขาอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็บอกให้รับเลยก็คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วใครทักใครก่อน ตั้ม ผมทักก่อนก็ทักไปว่าสวัสดีก่อนมาในแนวนอบน้อมก่อน และเพื่อนที่ชื่อกบเขาก็คุยให้ก่อนว่า ต้องคุยกับตั้มนะเขาก็คุยให้ก่อนประมาณหนึ่งเราก็เริ่มคุยกัน คุยกันกี่วันถึงจะเปิดแชทวิดีโอคอล ต่าย วันเดียว หัวเราะ ตั้ม วันเดียวเลยครับ ทำไมอยู่ๆถึงไม่ให้เขาเปิดกล้อง ต่าย คือแบบมันจะมีประโยคที่กบคอยย้ำเออเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วลองสักตั้งละกันไม่รู้ตอนนั้น มันอาจจะคลิกด้วยแหละเพราะว่าเออก็มีความรู้สึกว่าอยากคุยนะทั้งทั้งที่ต่ายจำเขาไม่ได้จำไม่ได้ว่า เราเคยไปออกรายการอะไรด้วยเขาก็ทักมาแล้ว ก็คุยคุยไปคุยมาวันที่เขาไปดูคอนเสิร์ตเขาก็จะไปดูแต่เขาก็ไม่ได้ดูแล้ว ก็คุยกันอีกวันหนึ่งก็วิดีโอคอลคุยกันจนตีสามถึงสี่คือถ้ามียี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็คุยกันไปยี่สิบสองชั่วโมงแล้ว แล้วกี่วันนัดเจอกัน ตั้ม ไม่กี่วันครับตอนนั้น ผมเสนอตัวไปถ่ายละคร ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปรับเพราะว่าเขาเลิกดึกสี่ทุ่ม แล้วพี่ต่ายว่ายังไง ต่าย เอาจริงๆนะตอนนั้นก็ปรึกษาเพื่อนๆในกองถ่ายเพื่อนรักช่างแต่งหน้าเขาก็บอกว่าแม่ต้องให้เขามานะ ซึ่งต่ายก็ไม่มี feel นั้นมานานที่มีคนมารอรับที่กอง พอเปิดประตูมาเจอกันครั้งแรกพูดว่าอะไร ต่าย เรายกมือไหว้เขา หัวเราะ คนมีมารยาทเราเจอเขาเราก็สวัสดี ตอนนั้นก็เขินเขินเขินบรรยากาศเป็นสีชมพูคือตอนไปกองถ่ายเขาก็วิดีโอคอลมาแต่วันนั้นเราถ่ายทั้งวันก็ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่บทก็ยาวมาก ก็ส่งมาให้เขาดูขอกำลังใจ เพราะเราไม่มีอะไรคุย แล้วพอเลิกกองก็ไปทานข้าวกันต่อแล้ว คุณทำอะไรหลังจากนั้น ต่าย ก็ตอนนั้นคุณตั้มเขาไม่ทราบเลยว่า เราอนัดคุณแม่สีดากับเพื่อนเพื่อนทีมงานนัดไว้ประมาณห้าคนแต่พอไปถึงมีเป็นสิบเยอะค่ะ วันแรกที่เจอกันเห็นว่าตกลงเป็นแฟนกันเลย ต่าย วันแรกที่เจอกันมันเบลอไปหมด มันวิ่งวิ่งไปหมดคือด้วยความที่คุยกันตั้งแต่วันแรกที่ทักแชทมาแทบไม่ได้วางโทรศัพท์เลยอะค่ะคุยวิดีโอคอลคุยตอนไปต่างจังหวัดเขานั่งรถตู้ไปก็คุยกันตลอด